เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการDr.Smith แล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่กับนี่เลยครับ คุณคริส หอวังนั่นเองนะ เมื่อกี้เราไปเดินดูบ่อออนเซ็นกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปแช่เท้ากันมาด้วยนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะคริสสงสัยไหมว่าจริงๆแล้วน้ำแร่เนี่ยมันคืออะไร
สงสัยค่ะคือ น้ำแร่เนี่ยรู้ว่าดีแน่เลยเพราะมีแต่คนบอกมาว่ามันดีมันดีมันดีเอางี้เอาเรื่องน้ำแร่ก่อนทำไมมันถึงดี
ครับ น้ำแร่เนี่ยนะครับจริงก็คือน้ำที่มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเอง จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยมีแร่ธาตุอยู่ไม่กี่ตัวประมาณ 5 ตัวหลักๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ที่มีประโยชน์กับเรา
อันดับแรกเลยคือแคลเซียม
ค่ะ
อันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนแคลเซียมมีผลต่อร่างกายเราไงบ้างครับ
ค่ะ กระดูกค่ะว่าอย่า test อย่า test อย่าตอบไม่ได้
นี่ไง <laughs> เรื่องกระดูกและฟันนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คือบางท่านเนี่ยน้ำแร่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งของแคลเซียมที่ดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับคนที่ทานนมไม่ได้นะครับ หรือว่า
คริสกันไม่ค่อยได้
ใช่ไหมหรือรับประทานอาหารที่แบบมีแคลเซียมหาได้ยากอะไรเงี้ยนะครับ
ทานแล้วปวดท้อง ค่ะ
เช่นพวกปลาเล็กปลาน้อยหรือผักใบเขียว
อืม
อีกตัวก็คือพวกแมกนีเซียม
ค่ะ
แมกนีเซียมก็มีประโยชน์เยอะเลยนะครับ เช่นควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะ ถ้าเกิดรับประทานเข้าไปนะครับอย่างโซเดียมก็มีผลเหมือนกันก็คือควบคุมความดันในร่างกายนะครับ
อืม
มีสมดุลน้ำที่ดีขึ้น
อืม
นะครับ อย่างบางกลุ่มบางน้ำแร่เนี่ยนะครับ ก็จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ เช่นมีพวกคาร์บอเนตนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะกรดด่างที่สมดุลมากขึ้น บางคนก็จะเจอพวกน้ำแร่ชนิดที่ผสมฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ทำอะไรจำได้ไหมครับ
อืม เคลือบฟันรู้แค่เนี้ย
นี่ไงเห็นไหมตอบได้หมดเลย ใครว่าไม่รู้ล่ะฟลูออไรด์นี่ก็เป็นอีกแร่ธาตุที่จำเป็นเหมือนกันเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดขาดฟันก็จะผุง่ายใช่ไหมครับก็เลยมีคนแนะนำว่าน้ำที่เราดื่มนะหรือน้ำแร่หรือแม้แต่ในน้ำประปานะก็จะมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์อย่างฟลูออไรด์อยู่เหมือนกัน
เกี่ยวกับฟันไง ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยอย่างนี้คือถ้าแช่แล้วมันแค่เคลือบแล้วดูดซึมอย่างนี้เรากินเข้าไปเลยได้ปะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำแร่นะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ
การรับประทานน้ำแร่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วหลายคนก็จะเกิดข้อสงสัยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่ามันมีข้อควรระวังอะไรไหม เราก็สามารถอ่านได้จากฉลากเลยนะครับว่าน้ำแร่ชนิดนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยมีแร่ธาตุอะไรอยู่เท่าไหร่
อ๋อบนขวดน้ำเปล่าก็จะเขียนเหรอคะ
ต้องเขียนไว้ครับว่า
อ๋อ
มีโซเดียมเท่านี้แมกนีเซียมเท่านี้แคลเซียมเท่าไหร่
เท่านี้ อืม กินน้ำแร่แช่น้ำแร่
นี่ต้องมีอะไรในฝันอยู่แน่ๆเลยแบบนี้พูดแบบนี้ครับ
อย่างนี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ถ้า กินน้ำแร่แล้วก็แช่น้ำแร่
ครับ
มันจะทำให้ผู้หญิงดูเด็กลงจริงปะคะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยนะถือได้ว่าเป็นความฝันของสาวๆเลยใช่ไหมเพราะทุกค่นถามแบบนี้ตลอดนะก็ถือได้ว่าบางคนเนี่ยนะแสวงหาน้ำพุแห่งอะไรนะที่เขาเรียกอะไร Fountain of Youth ใช่ไหม
ใช <laughs> น้ำพุ แห่ง Fountain of Youth ความอ่อนเยาว์
น้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์ มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าประโยชน์มันก็คือตามสารอาหารของมันนี่แหละ
อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะทำให้ผิวพรรณผมกระดูกแข็งแรงจากแร่ธาตุเหล่านี้การที่เราเนี่ยไปอยู่ในน้ำร้อนๆนะครับก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับเส้นเลือดก็จะขยายตัวการที่ผิวของเราเนี่ยพอเส้นเลือดใต้ผิวของเราขยายตัวนะครับเพื่อผ่อนคลายความร้อนออกมาจากร่างกายเนี่ยก็จะทำให้ผิวนะครับดูสดใสขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ดูเปล่งปลั่งดูแบบมีเลือดฝาดอะไรแบบนี้สาวๆเขาก็เลยชอบกันว่าอุ้ยแช่น้ำร้อนแล้วทำไมหน้ามันถึงใสขนาดนี้นะ
อืม แบบหน้าแดงออกมาแบบมีความสุขอย่างนี้มาแช่ทุกวันได้ปะคะ
สดใส ใช่ นี่ไงนะครับนั่นก็คือ
เหมือนโดนดุเหมือนกัน
<laughs> การแช่น้ำแร่หรือว่าดื่มน้ำแร่เยอะมากเกินไปเนี่ยนะครับก็มีโทษได้เหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ อืมเหรอคะ
อันดับแรกเลยที่เกริ่นเอาไว้เรื่องของคุณผู้ชายนั่นเองใช่ไหม
จำได้เมื่อกี้นี้เออของคุณผู้ชาย
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับไม่ใช่เรื่องขำนะ
ยังไง อยากรู้อยากรู้เร็ว
การที่แช่น้ำร้อนจัดๆนะครับนานเกินไปนะครับ
ๆค่ะ
ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยมีบุตรยากขึ้นนะครับ
ทำไมอะคะเกี่ยวอะไรอะคะเกี่ยวอะไร
งงไหมปกติร่างกายของคุณผู้ชายเนี่ยจะโดนสร้างมานะครับให้อัณฑะอยู่ภายนอกร่างกาย
อ่า
ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
แน่นอนรู้ใช่ไหมครับว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับ
อ่าค่ะ
<laughs> การที่อยู่ข้างนอกเพราะว่าอุณหภูมิในการสร้างเซลล์ขึ้นมาเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันจะต้องใช้อุณหภูมิที่เย็นกว่าปกติ เย็นกว่าร่างกายเราข้างในสรุปง่ายๆเลยแล้วกันว่าคุณผู้ชายที่แช่ในน้ำที่ร้อนจัดเกินไปแล้วใช้เวลามากเกินไปเราถือกันที่มากกว่าเวลารวมแล้วนะครับเกินครึ่งชั่วโมงต่อ1สัปดาห์ให้ระวังไว้ครับว่าเซลล์ไอสเปิร์มนี่แหละนะครับที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยอาจจะทำงานได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโทษในเรื่องของประเด็นอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับการที่
เยอะเลยเหรอคะ
แช่มากเกินไปเนี่ยนะก็มีผลได้เยอะนะครับแน่นอนผิวของเรานี่แหละมันก็ไม่สามารถที่จะทนความร้อนได้มากขนาดนั้นก็อาจจะมีอาการไหม้แดงแสบอะไรเงี้ยได้เลยทีเดียวแนะนำว่าต่อครั้งไม่ควรเกิน
อืม ค่ะ
10-15 นาที นะครับ
ต่อครั้งแต่เวลารวมในหนึ่งอาทิตย์ได้แค่ไหน
ใช่ ก็ไม่ควรจะเกินครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
มาเรื่องดื่มน้ำแร่กันบ้างดีกว่านะครับการดื่มเนี่ยก็มีโทษเหมือนกันนะครับถ้าดื่มน้ำแร่มากจนเกินไป
ดื่ม อ้าว ค่ะ
มาไล่ดูทีละตัวเลยดีกว่านะครับ
แคลเซียมค่ะ
แคลเซียมเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วร่างกายก็สามารถขับออกไปได้แต่คนที่มีระบบทางเดินปัสสาวะที่ผิดปกติ
อืม
นะครับหรือมีประวัติที่เป็นนิ่วมาอยู่แล้วนะครับการรับประทานแร่ธาตุอะไรที่มากเกินไปเนี่ยคุณหมอก็ไม่ได้แนะนำ
อืม
ว่าอาจจะทำให้สมดุลเนี่ยมันเสียไปได้และทำให้เกิดนิ่วได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอย่างแมกนีเซียมเนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยต้องระวังเลยทีเดียวเพราะถ้าดื่มเยอะไปเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นยาระบายอ่อนๆนะ
อืม
ดื่มเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะท้องเสียจู๊ดๆได้เลยนะครับอย่างฟลูออไรด์เนี่ยนะครับฟังดูแหมเป็นพระเอกของเรื่องฟันเลยใช่ไหมครับ
จูดๆเลย ค่ะ
แต่ถ้าเกิดได้รับฟลูออไรด์มากเกินไปนะครับเคลือบฟันเนี่ยอาจจะผิดปกติไปได้เลยนะ
อืม
อย่างเด็กๆเล็กๆเนี่ยนะครับที่ได้รับฟลูออไรด์เกินขนาดเคลือบฟันก็จะมีสีที่ผิดปกติไปมีความด่างเกิดขึ้นแล้วก็เปราะอีกด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับที่ฝากไว้เลยแล้วก็เป็นห่วงเหลือเกินก็คือเรื่องของโซเดียมนั่นเองนะครับโซเดียมเนี่ยนะครับเป็นแร่ธาตุที่ทำให้เกิดความดันพุ่งขึ้นสูงได้เพราะฉะนั้นใครที่มีความดันโลหิตสูงก่อนจะเลือกน้ำแร่นะครับลองอ่านฉลากนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยกลองไปสำรวจดูนะครับหลายๆยี่ห้อเนี่ยมีโซเดียมอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ปริมาณเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
อืม คือ
นะ
อะไรก็ตามในโลกใบนี้ถ้าเยอะเกินไปก็ถือว่ามันจะมีผลกระทบ
ใช่ มีโทษต่อเราได้แม้แต่น้ำแร่นะครับที่เราดื่มทุกวันหรือว่าแช่กันทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยถ้าทำผิดวิธีก็ก่อให้เกิดโทษได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ CRIS มากเลยนะครับโอ้ที่สละเวลามานะครับได้ข่าวว่างานยุ่งมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องมีงานต่อด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวปล่อยให้ CRIS ไปทำงานต่อก่อนนะครับในช่วงหน้าครับเรามาเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าครับในช่วงออนไลน์คลินิกนะครับ
Dr. Smith.